ลูก มาลูกมา เข้าแถวเรียบร้อยสวยงามหรือยังครับลูก ของผอการออกแล้วค่ะ ยังมีอีกไหมน้องมาไหมครับลูก มาเลยค่ะเลย นะคะ และในระหว่างนี้นะคะขอความกรุณาเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะให้เขาสามารถเรียนหนังสือได้ดีแล้วก็เติบโตได้ดีนะคะสี่หลักๆหัวข้อวันนี้ที่อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าอยากให้ลูกเก่งลูกฉลาดข้อแรกเลยลูกต้องมีเรื่องของพัฒนาการด้านร่างกายที่ดีนะคะถ้าเด็กสุขภาพดีสมองก็ต้องดีอยู่แล้วนะคุณพ่อคุณแม่อย่ามุ่งแต่ว่าจะพัฒนาแต่สมองสวมจิตวิญญาณนั้นให้กับลูกเราในแต่ละช่วงวัยนะคะอันนั้นก็จะนำเสนอคุณพ่อคุณแม่ในหัวข้อที่ 3 แล้วก็หัวข้อที่ 4 The Talent The Talent คือความถนัด ยุคนี้เราจะไม่เลี้ยงเด็กแค่เรื่องเรียนอย่างเดียวเพราะเด็กบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นเด็กสายวิชาการหรือเขาไม่ได้เป็นเลิศเรื่องของการศึกษามากเท่าไหร่นักก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องได้เกรด4ทุกวิชาหรือได้เรียนแล้วต้องได้เกียรตินิยมแต่ความภาคภูมิใจของเขามันคือเรื่องอะไรล่ะมันคือความถนัดและความสามารถเฉพาะด้านอันนั้นเนี่ยสิ่งนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ของดูการดูแลเด็กในยุค
พ่อ เด็กชายสรัญชีวทานแจกหรือยังลูกสรา
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห เก่งมาก
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นเพื่อนเราทั้งนั้นเลย
จับมือแล้ว
เด็กไทยต้องทำยังไงเมื่อเจอหน้าผู้ใหญ่ลูก สวัสดี
นั่นแหละ